โอเคกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมเองแล้วเกม RoV ผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นทางด้านของคิวกอดนั่นเองคุณผู้ชมเป็นตัวที่ผมมองว่ามันเก่งมากเนาะ skill 2เนี่ยคุณผู้ชมผมได้ทำการลองเล่นดูคร่าวๆแล้ว มันดูดเลือดประมาณ500คุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมรอดูนะ ปรับอันนี้คือ150เพราะไม่มี item คุณผู้ชมถ้ามี item จะประมาณ500เนาะส่วนอันนี้คือ skill พุ่งก็ธรรมดาคุณผู้ชม ส่วน passive ก็คือแค่โจมตีแล้วเพิ่มความเร็วโจมตีตัวเอง ulti ก็คือการ stun นะคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้เนาะ GR ตัว RoV เขาก็ปรับใหม่ให้ดู skill ได้คุณผู้ชมว่าเป็นยังไงเนาะส่วนคลิปนี้คุณผู้ชมผมได้ทำการทางด้านของเจอกับมีน่าด้วยคุณผู้ชมก็คือตัวเด่นในคลิปที่แล้วคือมีน่าไงคลิปนี้ตัวเด่นจะเป็นทางด้านของคิวก็อตแทนนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันก่อนมารับชมคลิปนี้คุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็ในคลิปจะเป็นไงแพ้หรือชนะไปดูเลยผมไป โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้าอยู่เกมที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับวันนี้ก็เล่นทางด้านของคิวก็อตป่านั่นเองคุณผู้ชมก็ทีมผมมีเทวนาสฟอเรนซาต้าอารัมแล้วก็คิวก็อตส่วนทีมตรงข้ามก็จะเป็นทางด้านของลาวิลหยานมีน่าตูเลนแล้วก็เตี๋ยวเซียนนะคุณผู้ชมก็ คลิปในวันนี้คุณผู้ชมก็มันก็จะเป็นคลิปที่เน้นฟาร์มซะเยอะหน่อยเพราะทางด้านของ คิวก็อตเนี่ยเป็นตัวที่ต้องใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างนานตัวมันเป็นตัวที่ต้องมีของค่อนข้างเยอะถึงจะเล่นง่ายคุณผู้ชมตัวมันต้องใช้เวลานิดนึงแต่พอถึงกลางเกมตัวมันตบ creep 2-3 ทีก็คือเกือบตายเนาะเพราะฉะนั้นก็จะฟาร์มเร็วขึ้นเนาะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรคุณผู้ชมก็รอชิวๆไปก่อนเนาะฟาร์มนะคุณผู้ชมนะ ทางด้านของเลนล่างก็มี carry roam กับ roam วัดกันนะคุณผู้ชมส่วนผมก็ช่วยกันกับซาต้าในการเก็บทูเลนเนาะ โอเคก็ตอนนี้เขาเดินมาเติมกลาง3คนผมก็วิ่งหนีก่อนเลยคุณผู้ชมแล้วก็กลับมาฟาร์มนะคุณผู้ชมเนาะก็ช็อตนี้ก็ยังไม่มีอะไรคุณผู้ชม ใจเย็นๆนิดนึงเนาะฟอร์เรนนี่ก็ แย่งซีนคิวก็เลยคุณผู้ชมเข้าไปลำถึงตรงนั้นเนาะแล้วก็กด warp ใส่ด้วยคุณผู้ชมฟอร์เรนทีมเรากด warp ใส่ด้วยเนาะก็โอเคคุณผู้ชมทางด้านของคิวก็ตอนนี้ก็ตี creep อยู่คุณผู้ชมก็ไม่มีอะไรมันยังไม่ถึงกลางเกมคุณผู้ชมมันยังตีช้าอยู่เนาะส่วนเทลทีมเขาก็ตีมังกรเรียบร้อยคุณผู้ชมส่วนผมก็ตี creep ชิวๆคุณผู้ชมไม่มีอะไรเนาะ ส่วนฟอร์เรนก็ยังแย่งซีนต่อไปก็คือฟอร์เรนคนนี้ก็ลำเก่งพอสมควรคุณผู้ชม ก็ผมมองว่าก็เก่งกว่าหลายๆคนที่เคยเจอสำหรับฟอร์เรนเนาะส่วนผมก็ตี creep ชิวๆไงคุณผู้ชม ก็ไม่มีอะไรไงคุณผู้ชมก็ตีชิวๆไปไม่มีอะไรทำคุณผู้ชม ทีมเราได้มังกรมันก็เล่นง่ายได้มังกรได้ Dark Slayer คุณผู้ชมส่วนผมก็หยุดนิ่งนิดนึง เปลี่ยน item คุณผู้ชมแล้วก็มาตีเนาะ โอเคตอนนี้ก็ว่าจะไปช่วยฟอร์เรนล่างนิดนึงแต่ฟอร์เรนเหมือนเขาจะอยากแย่งซีนมากๆผมมาดักรอคุณผู้ชมฟอร์เรนเขากระโดดปาดอกลำตึ๊ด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 เรียบร้อยตายไหมฟอร์เรนตายไหมฟอร์เรนสวนคุณผู้ชมฟอร์เรนกลับไปสวนได้ kill มาผมก็แค่ยืนมองเนาะทำอะไรไม่ได้คุณผู้ชม คือเขาเล่นเก่งพอสมควรเลยนะฟอร์เรนคนนี้คุณผู้ชม ผมก็ วิ่งไปเตี๋ยวเซียเลือดน้อยอย่างนี้คิวก็ต้องเอาแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชม จังหวะนี้ยังไงคุณผู้ชม ยังไงคุณผู้ชม creep เข้านะเขา warp กด skill 2ตบพุ่ง ulti ตบเรียบร้อยคุณผู้ชมโดนป้อมตีตายไหมไม่ตายคุณผู้ชมหยานมาไม่ทันนะผมหนีรอดก่อนนะคุณผู้ชมนะ หยานพยายามจะวิ่งหานะแต่ว่าไม่ทันคุณผู้ชมหยานช้ากว่า ซาต้ามาด้วยคุณผู้ชม ผมก็เกือบตายเหมือนกันเนาะโดนทางด้านของป้อมตีแรงมากแต่ก็ได้เตี๋ยวเซียนมาตะกอตอนนี้ก็1-0-1เรียบร้อยคุณผู้ชมส่วนซาต้าก็พยายามยึกยักกับหยานอยู่เนาะ ผมก็ตี creep ชิวๆคุณผู้ชมมันก็ต้องรอนิดนึงอะคิวก็มันก็เป็นตัวที่ต้องรอของคุณผู้ชม จังหวะนี้ก็เดินมานะผมแล้วก็มาเคลียร์ creep เล็กตรงนี้เนาะคือตัวมันเป็นตัวที่ถ้า stack เต็มมันก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งอะคุณผู้ชมแต่ถ้า stack ไอตีไวอะ stack passive มันถ้าเต็มมันจะค่อนข้างเก่งเพราะว่ามันจะตีเร็วมากคุณผู้ชม ตอนนี้ก็มาตี creep เล็กรอคุณผู้ชมแล้วก็กด skill 2ก็ตบตบตบคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วก็มาตี buff แดงต่อเนาะทางด้านของเลนล่างก็เหมือนจะมีการออกัน6คนเนาะทีมเรา3ทีมเขา3จังหวะนี้อารัมเดินเข้าไปแบบไม่สนใจอะไรแล้วก็เตรียมจับหรือเปล่าเรียบร้อย flicker จับลาวิวแล้วก็โดนเทลซอยตายไปนะคุณผู้ชม ก็ได้มีหน้ามาด้วยตอนนี้ก็ ซาต้าบินมาคุณผู้ชมแล้วก็บินเหาะเหินเดินอากาศเรียบร้อยเตี๋ยวเซียนตายจาก3-3ก็กลายเป็น3-0แทนนะคุณผู้ชมคิวก็อตก็มาไม่ทันอีกแล้วแล้วก็มาตี creep เนาะ โอเคตอนนี้ก็มาเวทแดงเขาสักนิดนึงตอนนี้ก็เวลกาแล้วคุณผู้ชมการเงินก็ค่อนข้างถือว่าการเงินนำอยู่นะคุณผู้ชม3-4แต่ก็ยังจนกว่าเทลเนาะ กลางเทลนัทก็ซอย เทลนัทซอยตูเลนแล้วก็เทลโดนกระสุนลาวิว stun ไปเนาะ แล้วก็เทลกดว้าไปแล้วคุณผู้ชมทำไมมีแต่คนกดว้าก็ไม่รู้คุณผู้ชมแล้วก็ ทางด้านของคิวกอดก็กำลังตี creep ต่อคุณผู้ชมไม่มีอะไรทำเนาะซาต้าแอบพุ่มชิวๆคุณผู้ชมแล้วก็ยังไงจะบินหรือเปล่าซาต้าจะบินหรือเปล่าคุณผู้ชมคิวกอดมาด้วยแล้วจังหวะนี้ซาต้าปา skill บินไปคุณผู้ชมเหาะเหินเดินอากาศปึ้มเรียบร้อยคุณผู้ชมตายแล้วคิวกอดได้แค่มองไม่ช่วยไม่ทันจริงๆคุณผู้ชมส่วนทีมเราอยู่ล่างกันหมดแล้วก็ป้อมแตกคุณผู้ชมคิวกอดมาไม่ทันอีกแล้ว จังหวะนี้อารัมปาไปเนาะคิวกอดก็เดินชิวๆมาหานะไม่มีอะไรแล้วก็หนีนะคุณผู้ชม เพื่อเรามาเอา Dark Slayer กันแล้วก็มาช่วยตีหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมเจอหยานก็ไล่หยานไปนิดนึงคุณผู้ชมแล้วก็ดักรอเนาะหยานไม่มาคุณผู้ชมแต่ว่ามีหน้ามาแทนเนาะก็วิ่งมาดักขู่แล้วก็ไปดีกว่าคุณผู้ชม เทลนัสยิงโดนหยานนะแล้วผมก็ ulti แล้วก็2แล้วก็ตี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 เรียบร้อยได้ kill มาคุณผู้ชม ก็ทางด้านของเลนกลางก็ไม่มีอะไรคุณผู้ชมซาต้าก็บินไม่ขึ้นเนาะเพราะว่าบินขึ้นแต่ว่าไม่โดนใครเพราะโดน stun ไปก่อนนะคุณผู้ชม ผมก็เห็นลาวิวนิ่งๆคนเดียวผมก็เปิด skill 2แล้วก็ตีตีตีเรียบร้อยคุณผู้ชม เรียบร้อยหรือเปล่าใครจะตายผมก็ตีพุ่งแล้วก็ตีเรียบร้อยคุณผู้ชมเลือดเกือบหมดหลอดอยู่นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าคือผมตามลาวิวไม่ทันลาวิวมันวิ่งถอยหลังนะคุณผู้ชมพอลาวิวมันวิ่งถอยหลังมันก็เลยทำให้ระยะผมมาตีไม่ถึง ก็เลยโดน damage ไปเยอะพอสมควรเลยเมื่อกี้คุณผู้ชม ผมก็มาเวทเลสชิวๆเนาะเหมือนเตี๋ยวเซียนจะมาแอบดูคุณผู้ชมแต่ทำอะไรไม่ได้อาตยานมาผมกด ulti แล้วก็ซอยเลยคุณผู้ชมซอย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 เลือดเด้งตีหนีไปคุณผู้ชมตอนนี้ก็เลือดเด้งมาแล้วก็หนีเลยคุณผู้ชมซาต้ามาช่วยเนาะ ซาต้าบินมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บช่วยผมรอดได้ทันเวลาเนาะแต่เหมือนฟอร์เรนจะโดนกระสุนลาวิวหรือเปล่าคุณผู้ชมแต่ทีมเขาไม่สนใจเนาะผมก็กลับมาฟาร์มต่อคุณผู้ชม คิวก็อตมันตัวที่ต้องเน้นฟาร์มนิดนึงเนาะคือตัวมันอะถ้าไม่ฟาร์มมันเล่นยากมากคุณผู้ชมคิวก็อตอะ เพราะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องเน้นฟาร์มนิดนึงเนาะผมก็ซาต้าช็อตนี้มาดูซาต้าช็อตนี้ดีกว่าซาต้าบินมาเตรียมตัวจะเอาลาวิวเรียบร้อยหรือเปล่า5 stack คุณผู้ชมซาต้าบิน5 stack ในป้อมเนาะสวยๆไปคุณผู้ชมส่วนผมก็ดักพุ่มชิวๆดักพุ่มรอคนมาเนาะผมเห็นแล้วตูเลนอยู่นี่แน่นอนผมพุ่งมาเลย ตี1ทีคุณผู้ชมตี2ทีแล้วก็ ulti skill 2ก็ตบตบตบเรียบร้อยได้ kill มาคุณผู้ชมแล้วก็ตบได้มีหน้ามาแล้วก็พุ่งมาตบต่อแล้วก็ได้หยานไหมไม่ได้คุณผู้ชมหยานหนีไปก่อนนะผมก็เลยกลับมานะผมกลับมาตี creep เนาะ ตี creep ชิวๆคุณผู้ชม ทีมผมก็เลือด low หลายตัวแล้วเนาะแต่ผมก็ ว่าจะมาเอามังกรสักหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมตีมังกรเด้งเลือดด้วยคุณผู้ชม เห็นไหมคุณผู้ชมเลือดครึ่งหลอดแล้วจากเมื่อกี้ตอนแรกเลือดประมาณข้อเดียวเนาะก็ตีมังกรชิวๆคุณผู้ชมเลือดจะเต็มหลอดอะคือไม่ต้องกลับบ้านนะคุณผู้ชม ได้มังกรแถมไม่ต้องกลับบ้านเลือดก็เต็มเห็นไหมคุณผู้ชมตัวมันค่อนข้างดูดเลือดแรงเนาะซาต้าโดนลาวิวเก็บงานเรียบร้อยส่วนผมก็มาปิด job ให้ด้วยกันพุ่งเข้าไปตบเอาไม่พุ่งคุณผู้ชม ulti เนาะถ้าพุ่งน่าจะสวยกว่านะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องเสียเนาะ ulti แล้วก็จบงานไปคุณผู้ชมส่วนมีน่าก็พยายามจะมาดึงผมนะผมก็จู๊กนะผมมันก็ตีไม่โดนตีไม่ถึง เอาเลสดีกว่าคุณผู้ชม ทีมผมปล่อย dark บนเนาะส่วนฟอร์เรนก็แย่งผลงานแล้วไป kill เตี๋ยวเซียนขาป้อมเลยคุณผู้ชม ส่วนผมก็แอบพุ่มชิวๆเนาะหวังว่าจะมีคนมาแต่คนเขาอยู่กลางกันหมดเลยคุณผู้ชม ก็มาดักพุ่มตรงนี้นิดนึงคุณผู้ชมเผื่อเขาจะมาแล้วก็ ulti พุ่งออกมาแล้วก็ skill 2ตบตบตบคุณผู้ชมตบตบตบ ตบทันไหมตบถึงเรียบร้อยคุณผู้ชมมีหน้าตายแล้วก็เห็นตูเลนต่อก็ตบต่อเลยแล้วก็พุ่งแล้วก็ตบเรียบร้อยคุณผู้ชม double kill ไปนะตอนนี้ก็สกอร์อยู่ที่ คิวก็สกอร์อยู่ที่901คุณผู้ชมก็ถือว่าสกอร์ค่อนข้างสวยงามเลยคุณผู้ชม โอเคตอนนี้ก็ดัน dark มาเรียบร้อยก็เตรียมตีป้อมเนาะแต่ว่าหยานเหมือนเขาจะรู้มากเกินไปหน่อยแล้วผมก็ ulti แล้วก็ skill 2ตบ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 เลือดเด้งเรียบร้อยผมหยานก็ไม่อยู่เนาะ หยานก็เอาคิวก็อตไม่อยู่แล้วตอนนี้คุณผู้ชมคือแรงมากเงินมันนำมากคุณผู้ชมคิวก็อตตอนนี้เงิน 8,600 เนาะหยานเงินเพียงแค่ 3,800 เท่านั้นสู้ไม่ได้เลยคุณผู้ชม ก็ทางด้านของทีมเราก็เตรียมอจบเลยหรือเปล่า dark เข้าผมก็วิ่งเข้าไปตบตบตบได้มีหน้ามาแล้วเหมือนจะโดนเตี๋ยวเซียนระเบิดใส่คุณผู้ชมอุตส่าห์ป้อมแตกถ้าเตี๋ยวเซียนไม่ flicker เข้ามาใส่ผมอะ ช็อตเมื่อกี้ถ้าเตี๋ยวเซียนไม่ flick ใส่ผมอะผมบอกเลยจบนะ คือช็อตเมื่อกี้ถ้าเตี๋ยวเซียนไม่ flick ใส่ผมอะผมจะไม่โดน damage เมื่อกี้ช็อตสุดท้าย คือผมจะไม่โดน damage ช็อตสุดท้ายที่เตี๋ยวเซียนทำเมื่อกี้แล้วผมก็จะรอดจากการโดนเตี๋ยวเซียนฆ่าแล้วผมก็จะตายศูนย์เนาะมันก็จะเป็นสกอร์ 11-01 แต่อันนี้ก็เป็น 11-11 ไม่เป็นไรคุณผู้ชมสกอร์สวยอยู่เนาะคุณผู้ชม โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยผมแล้วก็เดี๋ยวผมรอดูนิดนึงใครได้ MVP คุณผู้ชมฟอร์เรนหรือผมนะ โอเคคุณผู้ชมผมได้ MVP เนาะฟอร์เรน504 เนาะ kill น้อยแต่ว่าตายศูนย์ก็เลยดูสกอร์สวยเนาะคุณผู้ชม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ